ซาฮีปะซาฮีปะอุ้ยซาฮีดีมาก ยอนซอกปะเมื่อกี้ อุ้ยตัวดีมากแป๊บนึงทุกคนเราเหมือนจะตาย สวัสดีค่ะว่านนะคะ ก็เรามาเจอกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมา react เพลงนะคะ มีคนขอมาว่าอยากให้ react เพลง I Love You ของ Treasure นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย ว่านก็ยังไม่ได้ดู mv แล้วก็ยังไม่ได้ฟังเพลงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมารอ react โอเคตื่นเต้นมากๆเริ่มเลย เริ่มเลย เสียงสวรรค์ปะ อาจจะยังจำไม่ได้ทุกคนนะคะ เพราะยังดูร้องไม่หมดเลย ซาฮีปะซาฮีปะ อุ้ยซาฮีดีมาก คุณพระ โอ้ยน่ารักกันจัง ใครนะทุกคนใครเป็นใครนะ อุ้ยทุกคนคนนี้ใครใครจำไม่ได้ เสื้อเหลืองเมื่อกี้ดีมากอะ อุ้ย ชีโฮปะ ผมชมพูหน่อยหน่อย อุ้ยเสื้อเหลืองคนเสื้อเหลืองใครเสื้อเหลืองใคร คนลุกคนลุกแรปดีมาก ยอนซอกป้าเมื่อกี้ เราผิดแรงมากขอโทษ อุ้ยตัวดีมาก แป๊บนึงทุกคนเราเหมือนจะตาย ทุกคนแรปเปอร์ แรปเปอร์เหมือนจะฆ่าเราเลยอะ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แรปคนสุดท้ายเมื่อกี้คือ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 โยชิใช่ปะ หัวใจสั่นอ่ะ อุ้ยน่ารักกันจัง อุ้ยดีมาก ชมพูมาชิโฮปะ อืมน่ารักกันทุกคนเลยอ่ะ โอ้ยดีมาก ดีมาก โอ้ my god ทุกคน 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 อุ้ย โอ้ black dress หล่อกันมาก เฮ้ยเพลงเพอจัง อุ้ยดีมาก ทุกคน ทุกคนดีมาก คนรู้อีกแล้ว ดีมากเมื่อกี้เออเมื่อกี้แรปเปอร์ดีมากกันทุกคนแล้วก็ ทุกคนดีมากอะทุกคนเมื่อกี้เราพูดชื่อใครผิดไปไหมก็ไม่รู้แต่ว่าทุกคนดีมากแล้วก็ใครเป็นใครก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าทุกคนดีมากจากใจทุกคนดีมาก เพลงนี้ดีจัง โอ้ยขอบคุณที่แนะนำมาให้ดูนะคะทุกคนก็อ่า โอเคเดี๋ยวเราขอไปสงบสติอารมณ์ก่อน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพูดคุยกันได้นะบ๊ายบาย